กลายเป็นภาพไวรัลในโลกโซเชียลทันทีครับ หลังจากที่ผู้ที่ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ ภาพระบายความในใจหลังจากที่โดนแซวว่าเสื้อที่ขายที่ร้านเป็นเสื้อไซส์จิ๋วบ้าง ใส่เสื้อหมาบ้าง ล่าสุดเจ้าตัวรีวิวเสื้อที่แย่งหมามาใส่ เรียกได้ว่าเป็นเสื้อหมาของแท้ 100% แถมยังใส่ได้แบบออกมาสวยและก็พอดีเป๊ะอีกด้วย โดยผู้โพสต์ระบุว่า ลูกค้าเวลาซื้อเสื้อครอปที่ร้านก็ชอบว่าซื้อเสื้อหมามาใส่ นี่ค่ะ เสื้อหมาของแท้ แย่งจากหมา 100% หยุดบูลลี่ เสื้อร้านแม่หนูได้แล้วนะจ๊ะป้า พร้อมแนบภาพเสื้อไซส์จิ๋วสีฟ้าลายหมีน่ารักที่แปะป้ายว่าเสื้อหมาอย่างชัดเจน แถมยังเจอเจ้าของตัวจริงอีกด้วย ก่อนจะเปิดศึกชิงเสื้อคืน สุดท้ายหญิงสาวรายนี้ก็โชว์ภาพว่าสวมเสื้อหมาจริงๆ ซึ่งเธอก็สวมได้อย่างพอดิบพอดีตัว ใส่แล้วเข้ารูปสวยงาม ดูผ่านๆแทบไม่รู้เลยว่าเสื้อตัวนี้คือเสื้อของสุนัข